ไปแล้วครับ โอ้โหนี่ครับพี่อีทก็มาแล้วครับพี่อีทโปงลางสะออนครับ <laughs> ไออีทโปงลางสะอื้นครับนี่
ดีครับ ดีครับอันนี้โบราณเสืออื้นครับ
น่าจะเป็น
ครับ
ก๊อปปี้โชว์นะครับ แหมพี่อีทโปงลางสะอื้นครับ
ครับ
นึกว่าพี่อีทโปงลางสะออนมาเองครับนี่ทั้งพี่แสนทั้งพี่อีทมา ล้ำหน้ากันเลยดี พี่เคครับให้ไปช้าจังหวะหนึ่งเลยครับนี่ โอ้วันนี้ครับดารามาหลายคนนะครับนี่
ทีมอะไรฮะเนี่ยทีมอะไร
ทีมงานรักปากช่องครับ
อ๋อ ครับผม
นี่ครับไลฟ์สดหน่อยไลฟ์สดหน่อย อาจารย์หนุ่มแน่ครับผมเอาถ้วย นึกว่าถ่ายอาจารย์หนุ่ม ยังได้ครับ
ถ้วยสวยนะถ้วยสวย
สวยมากครับผมสวยกว่าถ้วยรายการนี้ครับ
เออ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน เอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย โอเคครับผม
ไอ้นี่รายการอะไรฮะรายการ
นี่ครับ เย้งสมชายมาลาบุตรอีกแล้วโอ้ยวันนี้โอ้ยเป็นพระเอกครับ นี่เขาบอกวันนี้เพิ่งอ่านในเฟซเจอนะเขาบอกว่าผู้รักษาประตูนะครับ เซฟในเกม เขายิงเข้ากรอบ100 ลูกเซฟได้99 ลูกเซฟไม่ได้ลูกเดียวเพื่อนให้เป็นผู้ร้ายเลยครับ ที่เซฟมา99 ลูกไม่มีผลเลยครับนี่ จะได้โยนครับโยนมา เย้งโอ้โห ดูดิ โอ้โห ลูกนี้โอ้เข้าเต็มท้องครับล้ำหน้าครับแหมโอ้โหนับ8ครับแม่ ลูกนี้ถือว่าเข้าลิ้นปีครับเต็มๆครับต้องกดคะแนนครับ กดคะแนนครับกดคะแนน โอ้ไม่ต้องกดคะแนนกดไหลย้อนเลยครับนี่เข้าเต็มลิ้นปี ปลัดโยธินครับลุกได้ครับอ้าวโอ้โห เปลี่ยนเลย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 ครับ ลุกได้จะเล่นต่อไม่ได้ครับ50แล้วครับนี่50กว่าครับปลัดโย เปลี่ยนตัวอีกครับ เชิญครับใครออกครับผม พี่แสนครับพี่แสนพักก่อนครับพี่แสน พี่แสนพักก่อนครับเดี๋ยวมีอีกหลายแมตช์ครับพี่แสน พี่แสนจะโดนแดดมากครับพี่เดี๋ยวละลายครับพี่ ว่าตัวจริงแกขาวจริงเนาะ
แสน
โอ้พี่แสนอุตส่าห์ยิงเข้าประตูไปแล้วครับแม่
อัน
โดนกด
นี้รายการอะไรฮะ
VAR ครับไม่ให้เป็นประตูครับผม
อ๋อนี่เป็นฟุตบอลการกุศลครับครับพอดีพวกเราทีมงานแสนนาการแล้วก็ทำการกุศลอยู่ที่
คิดถึงเธอครับพี่แสนนากา
กรุงเทพนะครับ
เราจะมอบให้กับหน่วยงานไหนฮะ
ให้กับเด็กแล้วก็ academy ของปากช่องนะครับ
ฝนละลืมครับ
อ๋อ
ปากช่องนะครับมี4โรงเรียนที่เราจะมอบให้แต่ตอนแรกก็จะมาจัดตั้งแต่เดือนตุลาคมต้นเดือนแล้วครับฝนมัน
ครับ
ข้าวทิพย์
ตก
ฝนตกครับ
แล้วพอมาวันนี้ก็พี่อีทวันนี้ก็
<laughs>
มันตกไปอีกเมื่อคืนกลัวจะเตะไม่ได้แต่ก็ต้องเตะเพราะว่า
ก็ ตอนนี้มีแดดแล้ว
ตอนนี้มีแดดออกมาแล้วครับเราพี่น้องเรามาช่วยกันทำการกุศลวันนี้มี4ทีมครับมี4ทีม
<laughs> มีกี่ทีมครับวันนี้ มีสี่ทีมอะไรบ้างฮะตอนนี้
มี เดี๋ยวนะครับ
เอาเท่าที่จำได้ฮะ
มีแสนการมีเพื่อนปากช่องมีสระบุรีนะครับมีพี่น้องที่เรามาช่วยการกุศลกันพี่มีอีก
ดีครับ
อ๋อ
ทีมนึงก็4 ทีมครับ academy เรานี่แหละครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่แสนไลฟ์สดแป๊บนึงครับผม
อ่าครับ
นะครับก็ช่วยกันครับพี่ครับขอบคุณนะขอบคุณพี่มาไม่รู้ว่าจะมาด้วย
ครับ <laughs> เพิ่งมาจากภูเก็ตเมื่อคืน
โอ้เรื่องภูเก็ตใช่ไหมโอเคโอเค
ก็เลยบอกจูเดี๋ยวพี่บินตามบอก <laughs> ครับ
จ้า ครับครับ ครับพี่ครับ
ก็เป็นศิลปินผู้ใจบุญนะครับ
นี่คู่แรกครับพี่คู่แรกครับแสนนาการกับ
ครับลูกนี้
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับครับ
เหลืองครับ
<laughs> เป็นศิลปิน
พีเตอร์
ผู้ใจบุญนะครับ ครับพี่แสนนากาของเรานะครับจัดกิจกรรมช่วย บุญตลอดครับช่วยสังคมนะครับ ครับเป็นศิลปินตัวอย่างนะครับศิลปิน
<laughs> ดีครับฟรีคิกครับ
พีเทิร์ดไปดิพีเทิร์ดอ่ะ พี่จูให้พีเทิร์ด จ้าพี่ เอางั้นปล่อยสายเลยพี่แต่พี่แต่
ดีครับ
พี่แต่พี่แต่
ฟรีคิกครับยังไง ชิปเอ้าโอ้โห แม่
ห่วงจะเล่น
ดีครับ จะได้โยนครับ โอ้โหมาเซอร์ดันให้ต้องหวีดอีกครับ เอาปัดขึ้นมาสมชายมนบุตรเคลียร์มายังได้อยู่
บอลไม่ถึงก็ไม่ถึงแล้วก็ไม่เปิด
ยังไง พลิกมา ได้ไหมคืนอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้
ยังเย
เรียบร้อย
งสมชายช็อก ยิงยังไงโอ้โห ดูแกหน่อยครับ ต่างคนต่างมองบอลครับโอ้ย อะไรครับโอ้โดนตัดล่างครับสมชายโบราบุตรเหนียวจัดครับวันนี้ โอ้ในตอนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นที่เล่นสกปรกที่สุดในทีมนะครับนี่สมชายโบราบุตรครับโอ้ยเละไปหมดครับ นี่เจ้าของก๋วยเตี๋ยวขวัญทิพย์นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อยที่สุดในปากช่องครับผม โอ้ ปกติอาวุโสเราจะไม่ค่อยแข่งตอนบ่ายๆนะครับ <laughs> จะแข่งตอนเย็นครับ6 โมงครับนี่ เก็บลงว่า คืออะไรครับหนึ่ง เอามาครับตรงนี้ ยังได้ ไหมได้มาสวยยิงติดครับโอ้โหลูกนี้ คอนเนอร์ครับ
ขอ32นี่พี่จู
โอ้โห นี่ครับ นั่นเริงแล้วครับ โอเคครับผมคู่ต่อไปครับเอาเดี๋ยวทำพิธีมอบ เดี๋ยวทำพิธีมอบนี่กันนะครับผม พิธีมอบ
เอาอันนี้คู่ไหนครับคุณโจ
อุปกรณ์กีฬาครับ
ชื่อทีมอะไรฮะ
ให้กับโรงเรียนบ้านนาครับนี่
ทีม
นากาครับผม
กับทีมอะไรฮะ
ครับเจอกับคนรักปากช่อง
คนรักปากช่องนะครับสกอร์เท่าไหร่ฮะ
0-0ครับผม
0-0นะครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทรศัพท์ใครเนาะเนี่ยดังไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ยอ๋อนาฬิกาปลุก
เพื่อนปากช่อง
อุ้ยกลัวหลับไม่ตื่นเนี่ย
ก็พักครึ่งแรกกันไปนะครับกับทีมแสนนากาแล้วก็เพื่อนปากช่องนะครับ
ตกใจนึกว่าเมียโทรมาว่าโทรจิกจังว่าเมีย